ค่ะสวัสดีน้อง Bright ค่ะ
ครับ
หน้าบวมๆนิดนึงจะคือศัลยกรรมเหรอคะหรือว่า
นี่ นี่คือลดลงมากแล้วครับไปไปผ่าฟันคุดมาครับนะเตรียมจะจัดฟันแล้ว
ค่ะ อ่า โอ้จะหล่อแล้วน้องพี่
ใช
หล่อมากก่ว่าเดิมอีก
อันนี้ไม่รู้ครับ
แล้วมันต้องบวมอีกนานไหมคะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ใกล้หายแล้วครับ
ค่ะอืม
เดี๋ยวต้องมีข้างหนึ่งฮะ
ฮัลโหล
ใช่ ก็ต้องหาเวลาดีๆ แล้วก็ผ่าปุ๊บ
หน้าก็จะโยสองข้างเลย
หน้าก็จะโยอีกเหมือนเดิม
ค่ะคุณหมอบอกว่าไงคะต้องแบบดัดนานไหมหรืออะไรเงี้ย
ก็ประมาณอ่าสองปีครับ
ค่ะแต่ว่าดัดข้างในป่ะคะ
เป็นแบบใสครับ
อืมค่ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเนสแซวบ่อย
อืม ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็เห็นหลายๆคนอ่าแบบแนะนำไม้จัดฟันอะไรอย่างนี้
อ่าค่ะ
เราก็เห็นแล้วเออ น่าจะจัดแล้วฟันอย่างนี้
คุยกับคุณหมอหมอว่าไงบ้างครับจัดแล้วหล่อขึ้นไหม
<laughs> ก็ก็มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
อ่าค่ะ
ก็ฟันก็จะสวยขึ้นอะไรอย่างนี้
ค่ะหล่อเลยคราวนี้
น่าจะหล่อขึ้นครับ <laughs> ไม่ confirm ว่าหล่อขึ้นไหม
อ๋อวันก่อนพี่ไปถ่ายเบื้องหลังพี่เนสมาน้องเนสมา
อืม เป็นไงบ้างครับ
ทำไมไบร์ทไม่เล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี คะ
โอ้โห อันนี้เขาเขาไม่ได้ติดต่อมา เอ
อ๋อ
อ
หรือว่าเขินคะ
ไม่ได้เขินครับ
ค่ะ
ถ้าเล่นก็เล่นได้ ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่
จริงเหรอเขามีฉากบนเตียงจับหน้ากันระลึกถึงความหลังนะคะ
โอ้โห ฮะ
จริง
ระลึกถึงความหลังยังไงครับ
ก็ในในเรื่องนะคะอ่า
อ๋อในในเรื่องระลึกความหลัง
อ่าหรือว่าเธอเธอระลึกเองเหรอ
นึกว่าถามผมอะไร ระลึกความหลัง
มันเป็น เอ็ม วี เราไม่ได้ถามเรื่องชีวิตจริง
อืม โอเคครับ
อ่าชีวิตจริงระลึกความหลัง
ไม่มีครับไม่มี
แต่เล่น เป็นไงคะเชียร์เพื่อนในเพลงนี้ก็แบบเหมือนแบบฮิตเหมือนกันเพลงทั้งเพลงบายและเพลงเนสด้วยอืม
อืม ครับก็ ก็หวังว่าจะได้เห็น เอ็ม วี เนสมาเร็วๆนี้
อ่า
ก็จะเข้าไปคลิกดูอ่า
ค่ะแต่ของไบร์ทก็ปล่อยมาแล้ว
ของใบยังไม่ปล่อยเลยครับถ่ายก็คือถ่ายเก็บไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายังตอนนี้ยังอ่ารอทางบริษัทเขาปล่อยออกมาครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่นางเอก เอ็ม วี ก็เห็นบอกว่าน่ารักเชียว
อืมก็เป็นเด็กเป็นน้องที่น่ารักครับ ก็พอร่วมงานดูแล้วเขาก็แบบมีความมืออาชีพอะไรอย่างนี้เราก็ต้องขอคำแนะนำจากเขาอยู่
ค่ะ อ๋อเหรอเขาผ่านงานโฆษณาอะไรไหม
ใช่เขามีแบบโฆษณามีอะไรแล้ว
ค่ะพี่เนสเขาเรียกคนหล่อมากเลยนะชื่อมะนาว
อืม
หนุ่มเชียงใหม่อายุยี่สิบ
โอ้โห มาจากเชียงใหม่เลย
ให้บินมาเลยมาให้เนสเลย
โอ้
บิวบิว
<laughs> ทำไมอ่ะพี่แจ๊ค
ก็ตัวเองไม่ยอมไปเล่นน่ะเขาก็นึกว่าตัวเองจะไปเล่น
เอา งั้นมันไม่ได้
เขาก็รู้ว่าไม่ได้เขาก็แซวไปงั้นแหละ
ครับ
ค่ะแล้วจะมีอะไรอีกไหมคะสำหรับไบร์ท
สำหรับไบร์ทอะครับ
คอนทรงคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ยังไม่มีครับ
ค่ะอืม
คือตอนนี้ก็คือรอโปรโมทอย่างเดียวแล้วอืม
อ่า
รอโปรโมทสู่สาธารณชน <laughs> ตอนนี้ยังเก็บไว้ในใจอยู่เพลงนี้
ค่ะ ดีแล้วจะได้ปล่อยพร้อมโซ่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเขาบอกว่าพี่ไบร์ทเจ้าชู้จริงไหมคะ
หืม
อืม
โอ้โห โซ่มากอะไร ไม่ไม่เจ้าชู้ครับ
ใน เอ เอฟ เก้าใครเจ้าชู้สุดอะค่ะแก๊งเพื่อนอะ
ไอโซ่แน่เลยอะ
โซ่ก็ชอบออนเนาะเออ
อ๋อโลชอบอ้อน
ค่ะพี่ไบร์ท
แล้วเจ้าชู้น่าจะเป็นพี่ซันนี่ครับ
เนาะ
เหมือนเหมือนเขามีประสบการณ์เยอะอ่าไม่ไม่ประสบการณ์เรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบมีเพื่อนรู้จักอ่า
มีมีเพื่อนรู้จักอ่า
ส่วนพี่ไบร์ทเจ้าชู้ลำดับที่เท่าไหร่คะ
ผมไปนี่คงแบบท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้
เป็นคนดี
คนดีสีสังคมครับ
อันนี้บอกใครบอกพี่หรือบอกเนสคะ
บอกท่านผู้ชมครับแล้วก็บอกพี่แจ็คด้วย
เออจ้าค่ะแต่ทราบว่าเนสไม่สบายบ่อยเป็นห่วงไหมคะเพื่อน
ก็เป็นห่วงครับ
อืม
เหมือน
นางเป็นหวัดอะไรทีก็เหมือนจะ
เขา เหมือนเขาทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ร่างกายรับไม่ไหวอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ก็ต้องให้ให้เขานอนเร็วๆอะไรอย่างงี้ครับก็อยากให้เขาแข็งแรงสักทีแบบถ้าว่างๆก็ควรออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าพี่ไบร์ทก็อาจจะไม่ได้ดูแลตลอดเนาะ บิวบิว
<laughs>
แต่จะไปหัวหินกันนี่คะสองคน ดาราเดลี่
อ๋อ ของดาราเดลี่ใช่ครับก็
บิว
ฝากทุกๆคนติดตามกันด้วยนะครับถ้าจองตั๋วไม่ทันก็ขับรถตามไปก็ได้ <laughs> ที่หัวหินครับผม
ไอ้หัวหินไม่มีเครื่องบินปะ
หัวหินไม่มีไม่มีครับ
จองตั๋วรถทัวร์
เป็นเป็นรถไฟครับผมไปไปใช่ทั้งโบกี้เลยอะไรอย่างนี้
อ๋อไปรถไฟกัน โอ้ยอยากจะไปด้วยจังเลย
ไปดีครับ
ซึกกระฉักซึกกระฉักซึกกระฉัก
อืม
ปีใหม่ที่ไปไหนกันน้องไบร์ท
ปีใหม่ก็
ทำงาน
ทำงานครับมีที่ขอนแก่นครับ
ค่ะ
ก็คือ อ่าไป
ร้องเพลง
ไปร้องเพลงที่ขอนแก่นเลยเขาดาวทีเดียวตรงนั้นเลยครับ
ค่ะไปกับ
ไปกับเนสกับพี่เคครับ
อ๋ออ่ะก็
สามคน
แล้วเคไปทำไมอ่ะคุณผู้ชม
เอาไปไปดูแลเออ
อ๋อ ไม่ได้เกาะขอคอเนาะ
ก็ถ้ามีถ้ามีไบร์ทเนสก็ต้องมีพี่เคด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วหน้าแดงทำไมเนี่ยไป
ไม่ได้เดิน
เอาเหรอ เอาป้าเลยค่ะป้าไปค่ะติดตามเพลงเนาะเผื่อปีใหม่จะได้ฟังกัน
ครับ ก็ฝากติดตามผลงานซิงเกิลแรกของไบร์ทนะครับชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง
ค่ะ
Say No ฮะเพราะอึดใจเดียวแล้วผมพูดมาอึดใจเดียวนี่หลายครั้งแล้วเดี๋ยวอีกนิดเดียวครับก็จะได้ปล่อยแล้วฮะ
อ่า ค่ะ อืม
ก็ถ้าปล่อยมาเมื่อไหร่นี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็
ค่ะ
ช่วยโหลดช่วยส่งต่อกันด้วยนะครับ
ฝากเพลงของเนสด้วยไหมคะเพลงของหัวใจ
อ๋อของเนสก็ชื่อเพลงแห่งหัวใจ
เออใช่เห็น
ก็อย่างที่พี่แจ็คบอกครับเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็
พระเอกหล่อมากจริง
พระเอกเราละก็ฝากท่านผู้ชมช่วยติดตามเพลงของเนสเลยครับชื่อเพลงว่าเพลงแห่งหัวใจครับผม
ค่ะ ค่ะส่วนน้องไบร์ทหน้าแดงอ่ะ
แดงนี่สิวว่าเอา
เปล่าไม่
ไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ดาวเล่น
ไปไม่ถูกเลยทีเดียว
กินได้ขนม กินได้หรือเปล่า
ได้
ถ่ายรูปกับพี่โก้ไปแล้ว ไปเขาใหญ่แล้วสวัสดีค่ะ
แก้วขนมแก้วไปซื้อขนมมาฝาก
ตอนนี้เรา